สวัสดีครับ ก็มาพบกันนะครับ เช่นเคยนะครับ กับช่องพระติดเหมาในบ้านมานะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สามศูนย์เก้านะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง แปด สอง เจ็ด สี่ เก้า นะครับ หรือสแกน คิว อาร์ Code ด้านบนนะครับ เปิดไลน์มานะครับ แล้วเราก็ดูคลิปแล้วมันสแกนไม่ได้เนี่ย ให้เราแคปรูปนะครับ เอ่อ แคปหน้าจอปุ๊บ มันก็จะมีรูปภาพอันเนี้ยขึ้นไป แล้วเราก็เอาไปค้นหาในไลน์นะครับ ในช่อง เอ่อ สแกน คิว อาร์ Code ของ ไลน์ มันจะมีช่องให้เลือกภาพนะครับ เราก็เลือกภาพภาพนี้ที่เราแคปไว้ มันก็จะเจอ ไลน์นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มองค์ที่หนึ่งกันนะครับ องค์นี้เป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ ก็สภาพนะครับ เก็บสวยนะครับ เนื้อเริ่มมันแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ผิวด้านหลังนะครับ หดย่นนะครับ ด้านหน้านะครับ ซุ้มลึกๆนะครับ หนาๆลึกๆ ภาพกระพริบนะครับ อ่า ซุ้มจะลึกๆ ซุ้มลึกไม่พอนะ ใน ใน ในร่องแถวนี้ ให้ดูในร่องแถวนี้นะครับนี่ ในร่องครับ มันจะหดตัวเข้าไปนะครับ เป็นรอยหดเข้าไปลึกๆข้างในนะครับ นี่ครับ เห็นไหมนะครับ เป็นรอยหดเข้าไปแบบไม่เรียบนะครับ แล้วก็ลึกมากนะครับ เป็นซุ้มผ่าหวายที่ใหญ่และลึกมาก นี่ เป็นพิมพ์พระประธานนะครับ เกศจะเอียงไปนิดนึงนะครับ เห็น เห็นเกศนะครับ แล้วเนื้อหามวลสารนี่จัดจ้านมากนะครับนี่ เนื้อมันมันเริ่มเป็นแบบ วุ้นๆจับนะครับ องค์นี้บอกเลยว่ามวลสารจัดจ้านมากนะครับ นี่มวลสารจัดจ้านจริงๆ นี่ครับ แขนคมชัดมากนะครับ หูติดนิดนึงนะครับ ไม่ได้ติดเยอะนะครับ นี่ รอยตัดนะครับ มีนะครับ รอยตัด ตรงนี้ก็เป็นมวลสารที่เริ่มขึ้นนะครับ ชมด้านหลังนะ อ่า รอยหดยุบ หดตัวของมวลสารนะครับ สวยนะครับองค์นี้สวยนะ สมเด็จองค์นี้เอาสามร้อยนะครับสามร้อยพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ องค์นี้เป็นพระสมเด็จวัดเกตชโยนะครับเป็นพิมพ์เจ็ดชั้นนะเจ็ดชั้นนิยมนะครับ เป็นพิมพ์ที่นิยมสุดในวัดเกตชโยนะครับ ลักษณะ องค์พระมีความผึ่งผายนะครับ แข้งเป็น คมชัดเป็นหมอนเลยนะครับ แล้วก็ฐานก็คมชัดมากนะครับนี่ ฐานคมชัดมากนะครับนี่ แต่เดี๋ยวผมให้ดูเนื้อก่อนนะครับเนื้อนะ เราจะเห็นเนื้อนะครับเนื้อเป็นแตกลายงานะครับ แล้วก็หูเนี่ยคมชัดมาก ผมจะดูให้ให้ดูเส้น เส้นข้างหู ใต้หูนะครับเส้นใต้หูตรงนี้ แล้วก็เส้นตรงไหล่ตรงนี้เส้นแตก แล้วก็เส้นคอตรงนี้นะครับนี่ สองเส้น นี่ให้ดูนะครับนี่ สวยนะครับสวยถือว่าสวยนะ ชมด้านข้างกันนะครับด้านข้างจะมีรอยขัดตรงนี้นะครับนี่เราจะเห็นรอยขัดนะขัด การขัดนี่ก็มี อาจจะขัดด้วยกระดาษทรายหรือว่าขัดด้วย วัสดุอย่างอื่นก็ได้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้จะมีรอยนิ้วมือแถวๆนี้ ย่นๆเนี่ยครับเหมือนรอยนิ้วมือแล้วก็มีรอยขัด ขัดแต่งพิมพ์พระนะครับให้สวยงามนะครับ องค์นี้องค์นี้เอาเบาๆนะครับเอาเบาๆนะผมเปิดแบ่งปันนะครับวันนี้นะครับ เอาแบ่งปันกันนะครับ ผมเอาแปดร้อยนะครับแปดร้อยพร้อมส่งนะครับรายการต่อไปนะครับ องค์นี้เป็น พิมพ์คะแนนนะครับ หลวงพ่ออ้นวัดบางจาก เป็นพิมพ์ประคำรอบนะครับ เม็ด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 เต็มเลยนะครับ เป็นเม็ดข้างๆนี้นะครับนี่ เราเม็ดฐานบัวนะตรงนี้ประคำรอบนะครับ ให้ดูเนื้อกันนะครับนี่ เนื้อจะออกย่นๆหดๆ จะคล้ายๆกับ วัดระฆังนะครับ สูตรการสร้างนะครับเนื้อผง แล้วก็มี เม็ด มวลสารนะครับ องค์นี้ผมเปิดแบ่งปันนะหลวงพ่ออ้นวัดบางจากนะครับยุคยุคเกือบถึงสมเด็จนะครับ ผมเอาสองร้อยห้าสิบนะครับสองร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ พระกิ่งนะครับเนื้อทองผสมนะครับ กิ่งเก่ามากแล้วก็อุดมาสองอุด ก้นก้นจะเป็นอย่างนี้ยุบยุบลงไปนะครับ เว้าๆอย่างนี้นะครับนี่ กิ่งดังนะครับ อ่ากิ่ง กิ่งมีเสียงอยู่นะครับมีเสียงนะ นี่ครับ เป็นเว้าๆเหมือนของเอ่อวัดสุทัศน์เลยนะครับ ผมก็ดูเป็นกิ่งวัดสุทัศน์นะครับ แต่ว่าจะเป็นรุ่นใดเนี่ยเอ่อไม่ทราบนะครับเนี่ย ให้ดู เนื้อผิวนะครับ เนื้อเก่ามากนะครับนี้ เนื้อหาเก่ามาก จับจนมันเงานะครับ บัวคมชัดนะ พระกิ่งนะครับพระกริ่งวัดสุทัศน์นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ผมไม่ทราบรุ่นนะผมไม่ทราบรุ่นนะครับ ผมเอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับพระกิ่งวัดสุทัศน์นี่ก็หายากเหมือนกันนะครับ นานๆจะได้มาที เหรียญนะวันนี้ได้เหรียญหลวงพ่อ ครับ เป็นหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับแต่แต่ว่าจะคนละรุ่นกันนะ องค์เมื่อกี้จะมีตัวหนังสือบอกนะครับแต่องค์นี้จะไม่มีนะ ด้านข้างนะครับ ด้านหลัง องค์นี้จะมีตัวหนังสือเขียนว่าเลขสองนะครับด้านล่างครับ มียันมีตัวหนังสือว่าหลวงพ่อเงินแล้วก็มีเลขสองด้านล่างตรงนี้นะครับ คมชัดลึก ให้ดูด้านนี้นะครับ มีกากขึ้นนะครับ เหรียญคมชัดมากนะครับเหรียญคมชัดนะ เนื้อทองแดงนะครับหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมเหรียญนี้นะครับผมเอาแปดร้อยนะครับแปดร้อย แปดร้อยพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับเป็นเหรียญเหมือนกันนะ องค์นี้จะมีตัวหนังสือ ปั๊มมาด้านบนว่าหลวงพ่อเงินนะครับ กนกจะคมชัดมากนะครับนี่ เบ้าตาลึกๆครับ ห่วงด้านบนเชื่อมไว้นะครับ องค์นี้ไม่มีเลขสองนะมียันอย่างเดียวนะครับไม่มีชื่อนะ องค์เมื่อกี้จะมีจะมีชื่อ นี่ครับ จะมีชื่อด้านหลังแต่องค์นี้จะไม่มีนะครับ หลวงพ่อเงินเหรียญนี้นะครับเหรียญนี้มีห่วงนะครับห่วงเชื่อมนะคาดว่าเป็น รุ่นก่อนนะครับ รุ่นก่อนหน้าเหรียญเมื่อกี้นะครับ ผมเอาแปดร้อย เหมือนกันนะครับเอาราคาเท่ากันแล้วกัน แปดร้อยนะครับพร้อมส่งรายการต่อไปนะครับ เป็นเหรียญเหมือนกันนะครับ องค์นี้จะเป็นเหรียญ โอ้ ภาษา อ่านยากเหมือนกันนะครับเดี๋ยวก่อนนะ ยุคสองพศเก้าเจ็ดที่ระลึกงาน มหา สม สมนุตต มาภิเษก พระบรมราช พระบรม วงศาเธอ กรมสมเด็จ พระ มองไม่เห็นเลยบรอน พระบวร อ่านยากมากนะครับ เอ่อเป็นเป็นเหรียญรุ่นอะไรเนี่ยรัตนโกสินทร์ หนึ่งหนึ่งศูนย์ ก็คงจะเป็น ยุคเก่านะครับนี่ผมไม่ได้ไม่ได้ search ดูนะ ไม่ได้ search ดูเลยว่าเป็นเหรียญอะไรแล้วก็มาอ่านแบบสดๆในหน้าจอก็อ่านแบบงงๆเหมือนกันนะครับ ต้องต้องไป search ดูเอานะแต่ว่าเหรียญคมชัดมากนะครับเนี่ย ว่าน่าจะเป็นเหรียญยุคเก่านะครับผมว่านะเป็นเหรียญยุคเก่านะ แล้วก็ ไม่รู้ออกปีไหนนะครับเนี่ย เขียนว่ายุคสองข้างบนแล้วก็มีตัวเลขหนึ่งหนึ่งศูนย์ข้างล่าง เอาเอาผมเอาเหรียญนี้ผมเอาเจ็ดร้อยนะครับเหรียญเจ็ดร้อยนะกันเนี่ยเหรียญรูปไข่นะครับเนี่ยเหรียญทรงแปลกๆนะครับเนี่ย รายการต่อไปนะครับ แรกๆได้มาเนี่ยผมดูเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ ผมดูเป็นหลวงปู่ทวดเลยนะนั่งนั่ง นั่งบนบัวมาอย่างนี้นะครับเนี่ย แต่จริงๆองค์นี้เนี่ยเนื้อเก่าๆอย่างนี้นะครับ เนื้อเก่าๆอย่างนี้ หลวงพ่อปานวัดบางเหี้ยนะครับ หลวงพ่อปานนะครับเป็นรูปหล่อโบราณนะครับ หลวงพ่อปานรูปหล่อนะครับรูปหล่อเนื้อทองผสมนะครับสภาพ สนิมกินแล้วครับนี่เต็มเลย ผมเอาสามร้อยห้าสิบนะครับสามร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นเหรียญเป็นเหรียญเหมือนกันนะครับ ลื่นจริงนะครับจิบไม่ค่อยติด องค์บางนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับ หลวงปู่ทวดนะสภาพใช้ล้างมานะครับลมดำหายหมดแล้ว ลมดำหายหมดแล้วนะครับแต่เขียนด้านหลังว่าเหยียบน้ำทะเลจืด รุ่นหนึ่งนะครับ เป็นเตารีดเล็กหลังหนังสือนะครับ เตารีดเล็กหลังหนังสือนะ ให้ดูนี่ เตารีดเล็กหลังหนังสือครับครับผมเอา ห้าร้อยนะครับห้าร้อยพร้อมส่งนะครับคมชัดมากนะครับ รายการต่อไปนะครับ พระปิดตานะครับเนื้อผงแล้วก็ไปลงรักนะครับเป็นรักแดงนะครับแบบนี้เป็นรักแดงนะ ยุค พิมพ์ทรงเหมือนหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับ แต่ผมก็ไม่เคยเห็นเป็นเนื้อผงนะส่วนใหญ่ผมเจอเนื้อผงคุกรัก องค์นี้เป็นเนื้อผงลงรักนะครับ คาดว่าเป็นยุคลูกศิษย์นะครับของหลวงพ่อนะครับทำขึ้นมานะครับ เพราะว่ารักเก่ามาก เนี่ย รักเก่ามากนะครับรักเก่ามาก ถ้าเป็นของหลวงปู่ไข่นะครับ เอ่อพระจะเป็นเนื้อผงคุกลักนะครับ แต่แต่ก็ก็เป็นไปได้นะเพราะว่า เนื้อผงคุกลักกับเนื้อผง แล้วก็มาชุบลักเนี่ย ก็เป็นไปได้นะเป็นที่จะเป็นยุคเดียวกันได้นะ ก่อนหน้าก็อยากจะทำเป็นผง พอไม่มีน้ำประสานก็เอา เอ่อลักดำๆเนี่ยไปรวมเป็นตัวประสานได้เหมือนกันนะครับ ทำได้นะครับ ผมเอาแบ่งปันนะครับผมเอาสองร้อยห้าสิบนะครับสองร้อยห้าสิบพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ เหรียญหล่อนะครับ พระ พระพุทธนั่งสมาธิ เป็นพิมพ์ปกโพนะครับปกโพหลวงพ่อแก้ววัดนางสาวนะครับ นี่ ประกบข้าง ตัดช่อ ให้ดูมีคราบเบ้านะองค์นี้มีคราบเบ้า ดำๆเนี่ยคือคราบเบ้านะครับ แล้วตรงนี้คือขี้ดินผสมขี้เบ้านะมันจะดำๆเนี่ยเนี่ยเนี่ย มันจะเป็นขุยดำๆ บางองค์ก็เป็นขุยดินอย่างเดียวไม่ไม่ดำแต่ว่าถ้าผสมกับ ขี้ ขี้หล่อที่เขาหล่อเวลาเทลงไปมันจะมีดำๆลอยขึ้นมา ผสมดำๆกันเนี่ยมันจะเกิดเป็นขี้เบ้าตรงนี้เนี่ย เนี่ย แล้วก็เนี่ยเนี่ยเนี่ยครับ ตรงนี้ครับเนี่ย เนี่ย คราบเบ้าชัดเจนนะครับ พระพุทธบกโพ หลวงพ่อแก้ววัดนางสาวนะครับหลวงพ่อแก้ววัดนางสาว ผมเอา สามร้อยห้าสิบนะครับสามร้อยห้าสิบพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับวันนี้มีทรงหลวงปู่ศุขมาเยอะหน่อยนะครับ หลวงปู่ศุของค์นี้ เป็นพิมพ์ข้างเลอะนะครับ เป็นเนื้อสำริดนะองค์นี้เป็นเนื้อสำริดนะครับเนี่ย แล้วหลวงปู่ศุขนี้ผมก็ได้มาบ่อยนะครับ อาราธนา ตะกรุดท่านติดตัวไปนะครับแล้วขอพรท่านนะครับ ขอให้เจอหลวงปู่ศุขเยอะๆนะครับ ในแต่ละครั้งที่ออกไปนะครับมีจานด้านหลัง เป็นเนื้อสำริด หลวงปู่ศุขนะครับไม่ใหญ่นะครับองค์ประมาณนี้ ข้างเลอะข้างเลอะที่เขาเรียกข้างเลอะกันก็คือข้างรัศมีนั่นแหละครับแต่ว่ามันมีเนื้อเกินเละๆออกมาตรงนี้ บางบางองค์ก็ออกมาตรงนี้บางองค์ก็แถวนี้ คือมันมันจะไม่เจาะจงพื้นที่นะครับที่ที่เกิดขึ้นมานะครับ แล้วแต่นะครับแต่ว่าขึ้นมาที่เดียวกันเนี่ยมันก็มีนะครับมี ก็กลายเป็นแบบขึ้นมาบางองค์ก็กลายเป็นตำหนิก็มีนะครับ หลวงปู่ศุขข้างเลอะนะครับผมเอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ ก็จะเป็นหลวงปู่ศุข พิมพ์นี้จะเป็นพิมพ์รัศมีของวัดหัวหาดนะครับ แต่ว่าองค์เนี้ยเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์ เนี่ย หลังจาน ให้ดูเนื้อนะครับนี่ เนื้อจะออกเขียวๆนะครับ เหลืองๆเขียวๆ เมฆสิทธิ์เนี่ยมีความพิเศษคือ จะไม่ลึกคมจะไม่ค่อยเออองค์ หล่อออกมาเนี่ย พิมพ์จะไม่ค่อยลึกมาก ถ้าองค์ไหนลึกๆนี่ถือว่าสวยมากนะครับองค์นี้ก็ถือว่าสวยนะเพราะว่าออกมาลึกเหมือนกันนะครับเนี่ย ลึกๆเลย สวยสวยมาก องค์นี้เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์ ผมเอาห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทนะครับองค์นี้นะครับห้าร้อยบาทพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ จะเป็นเนื้อชินนะครับ เป็นพิมพ์นั่งบัวนะครับ รัศมี องค์นี้เป็นเนื้อชินนะ ด้านหลังมีจานนะครับเป็นเนื้อชิน สวยนะครับสวย พิมพ์นี้ก็นานๆจะได้มาทีนะครับ หลวงพ่อท่านทำไว้เยอะนะครับมีหลายพิมพ์สร้างมาแล้วแต่วาระ แล้วก็ สร้างที่วัดอื่นก็มีนะครับเป็นพิมพ์แปลกๆยุคต้นๆก็จะมีจะมีน้อยกว่านะครับ องค์นี้เป็นเนื้อชินตะกั่วนะครับหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับองค์เล็กๆเลี่ยมทองกำลังสวย ผมเอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ จอบใหญ่นะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับนี่ รอยตัดช่อ รอยหล่อ บางองค์ก็จอบใหญ่บางทีก็ได้จอบเล็กนะครับ สวยอยู่นะองค์นี้ยังสวยอยู่นะนี่ครับ ข้างหูนะครับโคตรลึกนะครับ โคตรลึกนะจีวรก็ลึกมากนะครับ จอบใหญ่นะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ สวยๆนะครับ สภาพนี้ก็ถือว่าสวยแล้วนะครับเม็ด เม็ดกลมๆรอบๆเนี่ยถือว่าติดชัดมาก ติดชัดมากๆนะครับเนี่ย เห็นด้านหลังนี่หัวใจจะวายนะครับนี่ ในในร่องนี้แบบ มีคล้ายๆคราบ ครับ คราบดินเบ้าอย่างเงี้ยผสมเข้าไป องค์นี้เอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง แปด สอง เจ็ด สี่ เก้า นะครับหรือสแกน คิว อาร์ Code ด้านบนนะครับ วันนี้ก็ขอจบ อี พี นี้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ